ค่ะ ตรงนี้ป .4 ทับอะไรคะป .4 ทับ1อยากขึ้นห้องหรือยัง ทับ2แล้วคะแต่ผู้ชายขึ้นห้องไหมคะ ยืนเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ยืนเดี๋ยวจะไปหานะคะ ฟังด้วยนะคะ กอไก่ รัชกาลที่5พระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ขอไข่รัชกาลที่6พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว คอควาย รัชกาลที่7พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและงองูค่ะรัชกาลที่8พระบาทสมเด็จพระอานันทมหิดล อ้าวพร้อมนะคะกขอคอหรืองอค่ะ บอกรัชกาลมานะคะ บอกรัชกาลมานะคะ
รัชกาลที่9เอ้ยรัชกาลที่8
พร้อมนะคะบอกแค่รัชกาลมานะคะป.1ยกมือกับป.1 ป.1เรียบร้อยดีข้างหน้าป.2ค่ะป.2 ป.2ยกมือค่ะป.2ยกมือเอามือลงป.2นี่นะป.3นั่งตรงแถวไหมคะป.3 8 7 6 6ไม่ถูกนะคะตอบว่ารัชกาลที่9เป็นพระอนุชาหรือเป็นน้องชายของรัชกาลที่8ค่ะ กลุ่ม1กับกลุ่ม2ตอบถูกต้องนะคะ
ชู
ต่อมา ข้อ8ค่ะข้อ8ไม่มีช้อยให้เลือกนะคะให้เขียนเองนะคะ ลืมไป มีคำตอบ รัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมีพระปฐมบรมราชโองการ ในวันพระราชพิธีบรมราชาภิเษกว่าอย่างไร พระองค์ทรงพูดว่าอย่างไรนะคะ เอาเขียนค่ะ
โอ้ลอกลอก แผ่น ดิน โดย ธรรม แอมพยายาม
เสร็จหรือยังคะ รางวัลที่ครองราชย์ว่าอย่างไร เดี๋ยวจะถามคำถาม เดี๋ยวจะถามคำถามนี้กับทุกคนในนี้นะคะยกเว้นป.5 จดไปเรียบร้อยแล้วไม่ได้ตอบนะคะตอบอย่างอื่น พระ ปฐมบรมราชโองการในวันพระราชพิธีบรมราชาภิเษกว่าอย่างไร ขอเป็นชูคำตอบค่ะปรบมือใหม่ค่ะ ดีมากค่ะ หนูคะ มาม่า อย่าเพิ่งกินนะลูกเอาเก็บไปอวดแม่ที่บ้านนะคะเก็บไว้อวดแม่ว่าเราได้รางวัลมานะคะอย่าเพิ่งกิน ต่อไป ข้อ 2นาย อ่านไม่ออก คุณหญิงคะคุณจิมมี่ขอไข่อะไรคะคุณจิมมี่ ภาษาอังกฤษนะคะต้นฉบับค่ะ
ขอไข่นะคะ UNDP นะคะ Human Development Lifetime Achievement Award ก็คือโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาความสำเร็จ การพัฒนา ความสำเร็จของมนุษย์
นี่ป้ายเยอะแล้วนะคะเนี่ยขอควายรางวัลสรรเสริญพระอัจฉริยภาพแห่งการใช้เทคโนโลยี เกิดอะไรขึ้นคะ
ให้ดูห้ามลอก ครูชอบลอกครูนิสัยไม่ดี
ป.3 ค่ะกอไก่ กอไก่ กอไก่กอไก่และกอไก่กอไก่คือทรงประดิษฐ์กังหันน้ำชัยพัฒนาถูกต้องค่ะปรบมือค่ะได้5ได้ทั้ง5กลุ่มนะคะ ต่อมา ข้อ 4ค่ะ หายเรียบร้อยจะปล่อยไปอยู่ ก่อนปอื่น แล้วขอแป๊บนึงนะคะ ฝากคุณครูนะคะ บอกนักเรียนและฝากคุณครูนะคะว่า หลังจากปล่อยจากมือแล้วนะคะให้นักเรียน ฟังให้ ด้านหน้าพอไหม มา ห้องก็ได้ค่ะเราห้องก็ได้